สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่นบ้าภาษาหนัง by แอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังนะครับกับช่วงรีวิวหนังใหม่ประจำสัปดาห์นะครับซึ่งก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเวลาที่มีหนังใหม่เข้ามาทางช่องก็จะเอามารีวิวแล้วก็จัดอันดับเล็กๆของช่องนะครับเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจว่าสัปดาห์นี้จะดูเรื่องไหนกันดีนะครับเรื่องนี้สัปดาห์นี้อาจจะมีน้อยสักนิดนึงสำหรับหนังที่เข้ามาให้เลือกแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยสักทีเดียวนะครับเนื่องจากหลบหลีกเลี่ยง หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่จากค่ายวอร์เนอร์กับภาพยนตร์เรื่องอควาแมนนั่นเองนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยสักทีเดียวนะครับก็ยังมีแอนิเมชันสำหรับ เอฟ ซี ก็ยังมีคอนเสิร์ตของดีว่าตัวแม่ให้ชมกันในโรงภาพยนตร์รวมไปถึงหนังอินเดียที่มีแฟนคลับหนาแน่นในเมืองไทยคอยรอชมอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ให้ชมกันด้วยเช่นกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังว่าแต่ละเรื่องเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้างจัดอันดับยังไงกันบ้างขอฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้สักนิดละกันนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับรวมไปถึงใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถโดเนทมาได้เลยนะครับที่ตัวเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันที่หนังน่าดูอันดับที่ สี่ เลยละกันนะครับเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้กับแอนิเมชันเรื่องราวของ SHINY Color ที่จะโฟกัสไปที่ซากุรากิมาโนะเด็กสาวธรรมดาที่ได้พบกับโปรดิวเซอร์ของ ทู เอ็กซ์ทรี Production นะครับโดยบังเอิญจนเธอได้รับโอกาสให้มาเป็นไอดอลเพื่อค้นลบเอ่อ <laughs> ขออภัยครับเพื่อค้นพบโลกใบใหม่ที่ตามหานะครับมาโนะจะได้พบกับเพื่อนไอดอลคาซาโนะ ฮิโอริแล้วก็ฮาจิมิยะเมกุรุนะครับซึ่งจะกลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันที่สุดจนได้ก่อตั้งยูนิตสามคนในชื่อว่า Illumination Star นะครับสามารถเช็ครอบเช็คโรงกันได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี หนังจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เฉพาะเครือ เอส เอฟ เท่านั้นนะครับ The Idol at Star Aster นะครับ SHINY Color Chapter หนึ่ง นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ อันดับที่ สาม นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์นะครับกับ Renaissance A Film by Beyoncé เรียกว่าเป็น ดีว่าตัวแม่เลยก็ว่าได้นะครับ กับเรื่องราวที่จะรวบรวมเอาเรื่องราวสุดประทับใจจากการเดินทางของคอนเสิร์ต Renaissance World Tour ของ Beyoncé นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวกับโชว์เปิดตัวที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนแล้วก็ไปสิ้นสุดสุดท้ายที่แคนซัสซิตี้มิสซิสซีรีนะครับก็ขอเชิญทุกคนนะครับมาร่วมสัมผัสแง่มุมต่างๆของ Beyoncé นะครับทั้งตัวตนความตั้งใจความทุ่มเท ที่มือที่เธอได้มีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนของ production นะครับด้วยการใส่ความคิด ความสร้างสรรค์ของเธอลงไปมุ่งสู่เป้าหมายที่จะเป็นตำนาน และก็รังสรรค์งานศิลปะชิ้นเอกของเธออย่างพิถีพิถันนะครับเธอได้แบ่งปันความสุขร่วมกับแฟนๆกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนได้รู้สึกถึงความอิสระในตัวเองด้วยนะครับนับว่าเป็นดีว่าตัวแม่ของวงการดนตรีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Beyoncé เนี่ยใครสนใจที่อยากจะไปชมคอนเสิร์ตของเธอในโรงภาพยนตร์ก็สามารถเช็ครอบแล้วก็เช็คโรงกันได้เลยแล้วกันนะครับ เขาฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อันดับที่สองนะครับ DUNKI นะครับเป็นหนังอินเดียที่ว่าด้วยเรื่องราวของเพื่อนสี่คนจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในปัญจาบมีความฝันร่วมกันนั่นก็คือการได้ไปอังกฤษแต่ว่าปัญหาของพวกเขาก็คือไม่มีทั้งวีซ่าและก็ตั๋วเครื่องบินนั่นเลยทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปแบบผิดกฎหมายหรือที่เรียกกันว่า DUNKI นะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้ไปลอนดอนและสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องราวเฮฮาแล้วก็อบอุ่นหัวใจของการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายนะครับหนังเอาเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Donkey Fight นะครับหรือเรียกกันว่า DUNKI นะครับในแคว้นปัญจาบซึ่งเป็นเทคนิคการเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายที่ใช้สำหรับการเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นสหรัฐแคนาดาหรือแม้กระทั่งสหราชอาณาจักรนะครับวิธีนี้ได้รับความอื้อฉาวในหมู่ผู้อพยพโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาจากแคว้นในอินเดียต่างๆเช่นฮายานาคุชราชแล้วก็ปัญจาบนะครับความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ก็น่าจะเป็น เพราะว่าหนังเรื่องนี้กำกับโดยราชกุมารฮิรานีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของผลงานกำกับหนังในตำนานทั้งสามเรื่องไม่ว่าจะเป็น Three Idiots พี เค แล้วก็ซันจูนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของผู้กำกับที่จะได้มากำกับพระเอกอันดับหนึ่งของอินเดียอย่างชารุขข่านด้วยนะครับหลังจากที่ตามจีบกันมานานนะครับนอกจากนี้ก็ยังร่วมด้วยทัปซีปานูนางเอกจากหนังเรื่องฮาซีนดิลูบ้าหรือกุหลาบมรณะนะครับทางช่อง Netflix ใครยังไม่เคยดูไปชมได้นะฮะนางทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งสนุกนะครับ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้นนะครับคอหนังอินเดียพลาดไม่ได้นะครับไปสัมผัส ภาพยนตร์เรื่องนี้กันในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ และมาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องไหนไปเลยเสียไม่ได้นะครับเล่นเอาหนังเรื่องอื่นหลบโปรแกรมกันเป็นแถวเลยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom นะครับนี่เป็นการกลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงของซูเปอร์ฮีโร่ DC แห่งแอตแลนติกอย่าง Aquaman ซึ่งครั้งนี้เขาก็มาพร้อมกับหน้าที่อันแสนยิ่งใหญ่ทั้งปกครองเจ็ดอาณาจักรแล้วก็เป็นคุณพ่อมือใหม่นะครับแต่ความสุขก็ไม่อาจจะอยู่ได้นานเขาต้องมาเผชิญกับแบล็กแมนท่าคู่ปรับในภาคที่แล้วที่ยังคงมุ่งมั่นหาทางแก้แค้นให้กับการตายของพ่อเขาจึงไม่มีวันที่จะหยุดยั้งความพยายามในการโค่นล้มอควาแมนนะครับโดยครั้งนี้แบล็กแมนท่านะครับน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมโดยมีอาวุธอย่างตรีศูลสีดำในตำนานวัตถุโบราณที่จะมอบพลังอันยิ่งใหญ่และชั่วร้ายให้เขานะครับเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อให้สำเร็จให้ได้อควาแมนจึงต้องหันหน้าไปหาน้องชายต่างมารดาอย่างออมเพื่อร่วมมือการปกป้องอาณาจักรครอบครัวและโลกนี้ให้ปลอดภัยนะครับนักแสดงทั้งหมดหวนกลับมารับบทเดิมของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันโมโมอาที่รับบทอาร์เธอร์เคอรีหรืออควาแมนของเรานะครับมีแพทริกวินสันรับบทน้องชายต่างมารดากับราชาออมนะครับมีแอมเบอร์เฮิร์ดรับบทเป็นเมราราชินีแห่งแอตแลนติกมียาย่าอันดุลมาทีมที่สองที่รับบทเป็นแบล็กแมนท่าและแน่นอนนะครับกับนิโคลคิดแมนที่รับบทเป็นแอตแลนนาแม่ของอควาแมนพร้อมด้วยกับดัฟลังแกนรับบทราชาเนเลียสนะครับหนังยังคงกำกับโดยเจมส์วานและก็ที่สำคัญหนังเรื่องนี้ยังคงเป็นการปิดฉากจักรวาล DC ในยุคของแซ็กสไนเดอร์อย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับก่อนที่ปีหน้าจะเป็นการเปิดตัวจักรวาล DC ครั้งใหม่ด้วยซูเปอร์แมนของเจมส์กันนะครับอควาแมนและอาณาจักรสาบสูญนะครับจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับเข้าฉายเร็วกว่าปกติ หนึ่ง วันนะครับในโรงภาพยนตร์ทุกระบบมาไม่ว่าจะเป็น IMAX with Laser สาม ดี โฟร์ DX แล้วก็ Screen X นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของภาพยนตร์สี่เรื่องที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้นะครับมีทั้งแอนิเมชันมีทั้งคอนเสิร์ตของดีว่าโจแม่มีหนังอินเดียแล้วก็หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่จาก Warner กับ Aquaman นะครับ ส่วนภาพยนตร์ที่ยังคงมีรอบฉายแล้วก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับกับผลงานล่าสุดของนิโคลัสเคจที่ร่วมงานกับ เอ ยี่สิบสี่ นะครับคืนนี้จงฝันถึงผมก็เป็นหนังน่าสนใจนะครับรวมไปถึงหนังฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งที่เข้าฉายเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมอย่างวองก้านะครับสีสันสดใสแล้วก็แฟนตาซีสุดๆนะครับ ก็สามารถที่จะเช็ครอบได้ที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านนะครับหรือจะเข้าไปที่แอป Major หรือแอป เอส เอฟ ก็ย่อมได้นะครับสำหรับหนังที่เข้าฉายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับและสุดท้ายก็คงต้องขออนุญาตฝากกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนใครที่สนใจที่จะสนับสนุนช่องก็สามารถโดเนทมาได้เลยที่เลขบัญชีที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็เป็นว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่เอามารีวิวกันในสัปดาห์นี้ใครอยากจะไปชมเรื่องไหนก็เลือกชมกันได้เลยนะครับส่วนสัปดาห์หน้านั้นจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนน่าสนใจเอาไว้มาเจอกันอีกครั้งและจะเอามาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังไปก่อนแล้วกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ